อยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขามีการสนธิกำลังกันเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ทลายเขาบอกว่าเป็นแหล่งบันเทิงที่เมืองมหาชัยนี่แหละค่ะแต่ว่าสถานบันเทิงเนี่ยไม่ได้ให้คนไทยเข้านะเปิดเฉพาะให้กับชาวเมียนมาหรือว่าแรงงานเมียนมาเนี่ยเข้าไปเท่านั้นนะคะพอเข้าไปตรวจสอบนะคะนอกจากชาวแรงงานเมียนมาแล้วเนี่ยเขาก็ไปพบค่ะสิ่งผิดกฎหมายทั้งการลักลอบเปิดบ่อนผับบาร์คาราโอเกะรวมถึงยาเสพติดเนี่ยรวมอยู่ด้วยค่ะ ทางชุดเฉพาะกิจนะคะ ไตรเทพพิทักษ์ของกระทรวงแรงงานมีการสนธิกำลังตำรวจทหารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดสมุทรสาครค่ะเข้าไปตรวจสอบสถานประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าวจำนวนมากเขาบอกว่าคล้ายๆกับ Entertainment Complex ขนาดใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครเลยนะคะทีนี้พอเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะปรากฏว่าลักลอบค่ะเปิดให้เป็นทั้งผับบาร์คาราโอเกะห้อง วี ไอ พี นะสามารถที่จะอัพยาเสพติดได้โดยเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นค่ะก็ไปพบยาเสพติดที่ซุกซ่อนอยู่ในเก้าอี้โซฟานะคะตามซอกตามซอกนะคะหรือว่าอาคารพักต่างๆนอกจากนี้ยังตรวจพบอาวุธสงครามพร้อมลูกกระสุนแล้วก็พบผู้ครอบครองยาบ้าด้วยค่ะ การปฏิบัติการในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองทางทหารภาคประชาชนร่วมกันสืบสวนมานานหลายเดือนก่อนที่จะเข้าตรวจค้นซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าสถานที่แห่งนี้บริหารงานโดยชายชาวเมียนมามีผู้พักอาศัยอยู่ในบริเวณประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วก็ตรวจพบการกระทำผิดหลายประการนะคะอย่างเช่นการลักลอบเปิดบ่อนการพนันเปิดให้เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดรวมถึงการครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายค่ะปฏิบัติการครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติการจัดระเบียบสังคมของจังหวัดสมุทรสาครนะคะเพื่อให้ประชาชนได้อยู่ในสังคมที่สงบสุขแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ